สวัสดีครับผมโอ้ยโทรศัพท์ก็ตัดภาพไปพี่น้อง เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทันได้เว้าบ่ทันได้จบเลยเนาะครับผม <laughs> โอ้โทรศัพท์ก็ซูนบ่ได้ เนาะครับผมพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาอัปเดตป่าข้าวเหนียวอีกคือเก่าเนาะครับผมนี่ เนาะครับห่วงเพิ่นก็ได้ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง นกก็หลายหลายเนาะครับผม แต่ก็มีเข่าออกห่วง พร้อมกับของลุงทองอยู่ครับผมพูนเพิ่นอยู่ฝั่งตะวันตกพุ่นเนาะครับผมอยู่ฝั่งตะวันตกไอ้ป่ายุค่าของลุงทองนี่แหละ นะครับผม ก็มีแน่ปกติเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติครับผม เพราะว่าข่าวช่วงนี้ก็ ออก ออกห่วงพร้อมกับหญ้าเนาะครับผมมีหญ้าหญ้าดอกขาวเนาะพี่น้องเพิ่นก็ออกดอกคือกัน ครับก็พอดีครับอาหารนก นกกับแบ่งไปกินหญ้าแน่มากินข้าวแน่นี่สิเนาะครับผม <laughs> เออก็แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ทาง ไอ้เพิ่นกินไปนำแต่ว่าหลายๆก็บ่ไหวเนาะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวแท้แน่นอนสันหลายเกินเนาะครับผม นะกับพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหนียว เนาะครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คงจะ กลางเดือนตุลาก็ น่าจะได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะกลางเดือนตุลา หรือจังไหนก็ทะเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวลุงทองก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องในเบิ่งอีกเนาะครับผมก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมก็ขอสวัสดีครับ